สวัสดีครับ พบกับพวกเราทีมงานพ่อเนื้อหอมฟิชชิ่งอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ออกหมายกันแต่เช้าอีกแล้วนะครับ นานๆทีจะได้ออกเช้านะครับ ส่วนใหญ่อย่างที่เห็นนะครับ เปิดคลิปในรถมีแต่ ช่วงกลางคืนนะครับ ผมมืดกัน แทบจะไม่เห็นหน้าคนนะครับผม เช้านี้นะครับเราก็ ว่าจะไปหมายนะครับ เป็นหมายธรรมชาตินะครับ แม่น้ำป่าสักนะ หมายน่าจะชื่อว่า บ้านสวนน้าแอนะครับ ท่าราบนะครับ โซนเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะครับผม คือหมายนี้เอาจริงผมเคยไปกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ผมครั้งนั้น ยังไม่เจอของใหญ่นะครับ ได้แต่ของเล็กๆนะปลาเล็กนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ ผมแล้วก็ ช่วงนั้นน้ำมันช่วงหัวต่อระหว่างน้ำใสกับน้ำแดงพอดีนะครับปลาก็เลยไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เนาะ ทีนี้ว่าผมโทรมาเช็คแล้ว เห็นทางน้าแอร์เขาบอกว่าตอนนี้ก็เป็นน้ำแดงแล้วนะครับ ก็เลยจะลองมาดูเนาะว่าน้ำจะเป็นยังไงนะครับไหลแรงเกินไปไหมนะครับ แล้วก็เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ ก็ หลากหลายเหยื่อนะครับ ผมแต่ว่าเดี๋ยวผมนะครับจะใช้เหยื่อแม่เนื้อหอมแมลงสาบขาวเราตกดูนะครับ กับงานแม่น้ำป่าสักน้ำแดงเนาะว่าพอจะได้ตัวกันหรือเปล่านะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ผมพูดผิดๆถูกๆนะครับ ผมพอดี เบอร์ครับไม่ค่อยสบายครับผมโอเคครับฝากติดตามด้วยครับ ครับผมตอนนี้ก็มาถึงหมายแล้วนะครับ อาจารย์นุ้ยกำลังขนของลงอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น บ้านสวนน้าแอร์นะครับท่าราบนะ อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะครับผม ก็จะเป็นซุ้มประมาณนี้นะครับ ซุ้มใครซุ้มมันเลยนะสามารถโทรมาจองได้ก่อนนะครับเขามีเพจนะเข้าไปดูได้นะครับทางเพจเนาะ ก็200 บาทเองครับสำหรับ หมายนี้ราคาไม่แพงนะครับ เนี่ยรถเราก็ถอยมาได้ถึงนี่เลยนะผ่าป่าไผ่เข้ามานะครับผม บรรยากาศก็ร่มรื่นมากเลยนะครับ เหมาะมากๆครับผม กับการพักผ่อนตกปลาเนาะ แต่ทีนี้เราก็ไม่รู้อีกครับว่า จะได้ไหมอะไรไหมเนาะอันนี้ก็ของอยู่ใต้น้ำนะครับไม่แน่ไม่นอนเนาะ แต่ที่แน่ๆก็โอเคครับน้ำแดงครับแล้วก็น้ำก็ไหลดีจัดเลยครับ ไหลค่อนข้างแรงนะครับผมคงใช้ตะกั่วใหญ่หน่อย โอเคครับเดี๋ยวขนของประกอบเบ็ดก่อนครับผมจะได้ลุยเลยครับผม เป็นไงครับปลาอะไรครับ
โทครับเทโพ
โอ้โหเทโพน้อยนะครับเทโพน้อย โอเคครับเดี๋ยวเขาไปตามพ่อตามแม่เขามาด้วยครับผม โอเคครับ โอเคครับสำหรับเหยื่อแมลงสาบขาวเราก็ตอนนี้ได้ปรากฏขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ตัวก็สวยอยู่นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวฝากติดตามต่อครับผม สำหรับ หมายสวนน้าแอร์ท่าราบนะครับอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะ ก็เป็นหมายธรรมชาตินะครับแม่น้ำป่าสักเลยนะครับผม วันนี้ที่ผมมากันนะครับช่วงเดือนกันยาแล้วนะน้ำก็ เริ่มแดงแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงกับแดงมากเนาะ แต่ที่เห็นก็คืออย่างที่เห็นเลยครับ น้ำค่อนข้างแรงนะครับ คือใช้ตะกั่วค่อนข้างใหญ่แล้วก็ตีไปก็ยังเข้าข้างตลิ่งอยู่ดีนะครับน้ำค่อนข้างแรง ดูเหมือนจะไม่แรงแต่แรงมากนะครับน้ำ วันนี้ก็ตกกันมาถึงประมาณบ่ายโมงแล้วครับผม ได้ครับก็ได้เป็นปลาสังกะวาดนะครับ แล้วก็ได้ปลากด ไซส์สวยๆมาตัวหนึ่งครับตอนนี้เนาะ เดี๋ยวก็ตกกันอีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะกลับกันแล้ว เรามีเวลาตกกันไม่มากนะครับวันหนึ่งก็ พวกผมก็มีเวลากันนั่นแหละครับ 4-5 ชั่วโมงถ้าเป็นกลางวันเนาะ <coughs> สำหรับหมายนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ จะเป็นซุ้มนะเป็นซุ้มประมาณนี้เลยนะครับ แต่ละซุ้มก็จะมีเปผูกให้เนาะ อย่างซุ้มที่ผม จองนะครับ จะเป็นซุ้มที่5นะครับ นี่ก็เป็นรถเราเลยนะ ถอยมาจอดได้อย่างนี้เลยนะครับ ขนของใกล้นะครับ <coughs> หน้านะก็เป็นป่าไผ่นะ บริเวณสวนเขานะครับ พื้นที่ก็ผมว่าก็น่าจะราวๆสัก3 ไร่น่าจะได้นะครับ กว้างขวางนะครับ บริเวณโซนนู้นนะครับก็จะมีห้องน้ำนะ อย่างดีนะครับผม จะติดต่อสั่ง อาหารเครื่องดื่มก็จะมีนะครับนี่ครับเป็นกระดาษเป็นอะไรติดไว้นะครับ ผมมีเบอร์โทรนะ จะเอาอะไรก็สั่งได้นะครับ ก็ร่มเย็นร่มรื่นดีนะครับ ค่าบริการแกก็คิดไม่แพงนะครับ ผม อย่างที่บอกนะครับก็200 บาทนะครับเบ็ดกี่คันก็ได้นะครับ ผม เต็มที่เลย ตอนหนึ่งกะนะครับ ผม ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับเพื่อนๆนะๆพี่ๆน้องตกปลาท่านใดอยากจะมา เทสหมายดูนะครับ ผมทดลองดูนะครับ ก็สามารถโทรถามเขาได้เลยนะครับสำหรับน้าแอร์เนาะใจดีครับโทรถามได้เลยเนาะ วันนี้ผมก็ขนเหยื่อกันมาตามปกติแล้วครับ แต่ว่าสรุปแล้วก็ ที่ได้ตัวมาก็เป็นแมลงสาบขาวเราล้วนๆเลยนะ เพราะน้ำค่อนข้างแรงครับ ก็เลย ใช้แมลงสาบขาวตีนะครับผม ก็โอเคครับก็ยังได้ปลาสังกวาดใจสวยๆนะครับ มาเนาะสังกวาดเรา โอเคครับเดี๋ยวฝากติดตามต่อครับผม ว่าจะมีอะไรให้ตื่นเต้นอีกไหมยังพอมีเวลาอยู่ 2-3 ชั่วโมงครับ โอเคครับ
น่าจะ
สว่างนะครับ
ลูกเทโพครับ ปลาอยู่ครับแต่ลูกเทโพ
อ๋อสังกวาดครับแต่ตัวไม่โต
สังขวาดเล็กสังขวาดเล็ก
ไซน้อยไซน้อยไซเล็กโอเคครับผม
น้อยครับ
ปลาอะไรครับนะ
สังขวาดน้อยไอ้เทโพน้อยครับ
โอ้โห อีกแล้ว ไม่ไปตามพ่อแม่มาบ้างเลย
เข้า
โอเคครับติดตามต่อครับผม
ไม่ได้
เป็นไงครับคิดว่าอยู่ไหม อ้าวเงียบ
ปลาครับปลาอยู่ ครับ
<laughs> ปลาอะไรครับนะ
เข้าบ้านครับผม
โอ้โห นี่มันไม่ใช่สังกวาสธรรมดานะครับต้องเรียกว่าสังกวาสอีกแล้วครับชูให้กล้องดูหน่อยครับ นี่ครับไซส์สวยๆเลยครับสังกวาส โอเคครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเก็บเบ็ดกันแล้วนะครับผม ก็วันหนึ่งก็มีเวลาตกประมาณนี้แหละครับ ไม่นานเท่าไหร่เนาะ แต่สำหรับวันนี้กับหมายน้ำแรงแล้วก็น้ำแดงนะครับ ก็พอได้ครับใช้เหยื่อแมลงสาบขาวแม่เนื้อหอมของเรานะครับ ก็พอได้ตัวนะครับ พอได้กินได้แกงนะสำหรับวันนี้เนาะ อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอได้นะครับ นี่ครับน้ำค่อนข้างแรงเนี่ย เราตีเบ็ดไปด้านหน้าใช่ไหมครับ ดูสายเบ็ดดิฮะ ใช้ตะกั่วใหญ่นะครับ แต่ก็ยังสายเบ็ดเข้ามาติดริมตลิ่งหมดเลยนะครับผม ตีเข้าร่องน้ำไม่ได้เลยครับ ตะกั่วสู้ไม่ไหวนะครับ ต้องใส่ต้องเบอร์ใหญ่กว่านี้ ตอนนี้ก็ทยอยแล้วนะครับ เก็บเบ็ดแล้วครับผม มีตัวไหมครับ <laughs> ผมว่าสวะแล้วอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งของวันนี้ก็คือใต้น้ำมีสวะค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นรากผักตบแล้วก็พวก ซากพืช เน่าๆนะครับลอยมาใต้น้ำเนาะ เวลาเราตีเบ็ดไปก็จะละนะครับ ลู่กับสายเอ็นมานะบางทีก็เหมือนปลากินนะครับ ช่วงหน้าน้ำแดงมันจะเป็นอย่างนี้นี่ครับ เห็นเลยครับเนี่ยครับเนี่ยเป็นขยะใต้น้ำนะครับ เยอะมาก บางทีก็เหมือนปลาตอดนะครับพอเวลาลู่กับน้ำกับอะไรเนี่ยครับถุงพลาสติกนะครับ พอน้ำเพิ่งมานะครับ มันก็เลยยังสกปรกอยู่เนาะใต้น้ำยังไม่เอี่ยมนะครับ ต้องใช้เวลาให้น้ำมันไหลไปสักระยะหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูปลารวมนะครับ วันนี้ก็พอได้นะ แป๊บนึงนะครับ มันค่อนข้างชัน เดี๋ยวจะกิ้งเอาไว้ดูละ ได้น้อยแต่ได้นะนะครับ เป็นสังกวาสนะครับ ไซส์สวยนะ ไซส์สวยเลยนะครับ แล้วก็มีปลากดตัวหนึ่งเนาะก็พอได้ครับ เห็นไหมพอจะมองเห็นไหมครับ น่าจะพอเห็นนะ ก็ประมาณนี้ฮะตอนนี้ก็เวลาเท่านี้ก็ได้ประมาณนี้เนาะ กับเหยื่อแมลงสาบขาวเราเอาเรื่องอยู่นะครับ โอเคครับ สำหรับหมายนี้ก็เดี๋ยวมีโอกาสก็จะมาซ้ำหมายใหม่นะครับผม น้ำแรงมากเลยสำหรับวันนี้เนาะ ยังไงนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกด ไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe ช่องให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเรานะครับผม สำหรับวันนี้พวกผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ